เอาจริงๆมันก็มีคนเตือนแล้วล่ะนะว่า หีบใบหนึ่งที่อยู่บนหลังคาบ้านของท่าเรือออมอสถ้าเก็บแล้วมันจะ trigger quest โลก ซึ่ง ถึงผมจะได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ patch สามจุดศูนย์ นู่นแล้วก็เถอะ แต่ว่า ใครมันจะไปรู้ว่าว่ามันเป็นหีบใบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปเจอบนหลังคาใบหนึ่งผมก็นึกว่าใบใบนั้นใช่ผมก็เลยไม่เก็บ และทีนี้ผมมาเห็นใบนี้ผมก็นึกว่าเอ้ยใบนี้ไม่ใช่มั้งปรากฏว่าเก็บอ้าวแจ็คพอตไอ้มอดแม่งขึ้นมาพูดเฉยเลยโอเคเอาเป็นว่าก็ในเมื่อมันใช่แล้ว ก็ อัดไปก่อนแล้วกันจนกว่ามันจะตัดเข้าสู่ gameplay ตอนวิ่งโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราจะมาอ่านกันก่อนว่าไอ้มอนมันพูดว่าอะไร เรื่องก็อ่ะตรงนี้แหละครับตำแหน่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มันพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูอีกทีว่าหีบตรงไหนนะเผื่อมีคนยังไม่ได้มาเก็บ อ่ามันเป็นหีบ common อ่าเป็นหีบ common ข้างในกล่องใบนี้มีเสื้อผ้าเก่าๆอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็มีจดหมายอีกกองหนึ่งด้วยอ่ะแล้วจดหมายเขียนว่าไง เสือกจังแล้วเราอ่ะขอฉันดูหน่อยสิมึงอะเสือกกว่ากูอีกมือคนเปิดกล่องอ่ะ นั่นเขียนว่า ลงไปทางใต้ของภูเขา Devantaka เรือเก่าออกจากท่าเรือ อะไรกันเนี่ยเรือมันจะไปอยู่บนเขาได้ไงอ่ะ อืมมันอาจจะเป็นขุมสมบัติก็ได้นะไอ้ม่อน อีกอย่างก็ไม่รู้ว่าใครเอากล่องมาวางไว้ที่นี่ด้วยใช่ก็มันก็อยู่บนหลังคาตรงนี้นี่แหละกูก็นึกว่าไม่ใช่ไงก็เปิดแล้วแจ็คพอตเลย cutscene ขึ้น ช่างมันเถอะงั้นก็ลองไปดูก่อนก็แล้วกัน นี่ไงชื่อ quest ราคาที่ต้องจ่าย ก็ตามนั้นนะครับคือก่อนหน้านี้เคยเคยถามคนนู้นคนนี้เขาหลายคนแล้วมันเป็น quest ตั้งแต่ สามจุดศูนย์ ครับเป็น quest ที่ลับแต่ไม่ลับมาก trigger ได้ไม่ใช่จากการรับที่ เอ็น พี ซี คนไหนแต่ได้จากการปีนหลังคาตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยกดดูแผนที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือออมอส warp มาตรงนี้เนาะ warp มาเสร็จปุ๊บวิ่งข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายมันก็จะเจอกับหลังคาเขียวเนี่ยฮะเห็นไหม warp อยู่นู่น warp อยู่นู่นวิ่งข้ามสะพานมาเนี่ยนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะเจอหลังคาเขียวหลังนี้ตรงนี้มันจะมีแมวอยู่เนี่ยจุดสังเกตถ้าเกิดเนี่ยจะมีแมวอยู่นี้เยอะๆมีแล้วแมวมันจะมีชื่อด้วย ก็ปีนหลังคามาครับแล้วก็อ้อมมาข้างหลังเนี่ยมันก็มีหีบ common อยู่ใบหนึ่งก็เปิด ก็นึกว่าเป็นหีบธรรมดาเอาอ้าเรียบร้อย trigger quest เอาโอเคเดี๋ยวผมไปทำแล้วกันเดี๋ยวค่อยตัดไปตรงนั้น เนี่ยตอนแรกอ่ะผมนึกว่าใบนี้เว้ยก่อนจะไปทำ quest มาแวะนิดนึงมาบอก มามาบอกความพลาดของตัวเองก่อนตอนแรกอะผมนึกว่าใบนี้เพราะว่าเนี่ย อันนี้มันจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นหลังคาหรอกแต่มันจะมองเป็นหลังคาก็ได้ไงเห็นคนเขาเรียกกันว่าหลังคาผมก็นึกว่าใบนี้แม่งใช่เว้ยเห็นมันวางเด่นเป็นสง่าอยู่เหนือร้านอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างเนี่ยผมก็ไม่กล้าเก็บผมก็เห็นใบนู้นอยู่บนหลังคาเหมือนกันแต่หลังคามันดูเด่นน้อยกว่าเลยไปเก็บใบนั้นแทนเอาเรียบร้อยสรุปไอ้เนี่ยอ่าหีบธรรมดาโอเครู้เรื่อง ไปสำรวจสถานที่เดิม ที่เมืองซูเมรุคุณสังเกตเห็นคนแปลกๆสองคน ซึ่งกูยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนแปลกๆที่ว่าคือใคร มาถึง description ของ quest มันก็ spoil เลย
こののどかな時間が。
อ่ะโอเค หลังจากที่เราไปที่บริเวณท่าเรือออมอส แล้วก็พบเจอกับหีบสมบัติที่อยู่บนหลังคาบ้านคน แล้วพอเราเก็บมา มันก็กลายเป็น quest ซะอย่างนั้น เพราะว่าไอ้มอนอยู่ๆก็บ่นเหี้ยอะไรไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมันซะเร็วเลย ตามฉบับของไอ้มอนเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็กำลังตรงมาที่สถานที่ที่มันบอกให้เรามา ซึ่งก็คือ เอ่อ ที่ไหนวะ เออไม่รู้อะแต่ว่า quest บอกให้กูมานี่อะ อ่ะ ลงไปทางใต้ของภูเขา Devantaka ขอบเขตจะกว้างเกินไปแล้วนะ วิวที่เนี่ยสวยมากเลย พวกเราก็รอที่นี่ก่อนกันแล้วกัน ดูว่าจะมีใครผ่านมาบ้าง รออยู่ที่นี่กับไพมอน อ่ะดูสิ ทางนั้นมีคนมาด้วย ทำไมมาช้าจัง เจอปัญหาอะไรหรือเปล่า ขอโทษที ดูเหมือนกล่องจะถูกค้นน่ะ ส่วนเรื่องของพวกเรา ฮะ หรือว่าถูกจับได้แล้ว เออไม่สิ ช่วงนี้เบื้องบนก็ไม่ได้ส่งคนมาเลยนี่นะ สังเกต เราเดิน เดินมาเสือกเหมือนเขาไม่เห็นน่ะ บางทีอาจจะเป็นฝีมือของนิกาก็ได้ ช่วงนี้เด็กกลุ่มนั้นเอาแต่ขอให้ฉันพาพวกเขาออกไปเที่ยว เฮ้อ ฉันก็เลยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ พยายามอย่าไปใกล้ชาวบ้านพวกนั้นจะดีกว่าไง แต่พ่อแม่ของพวกเขาไม่อยู่บ้าน ฉันก็ ช่างมันเถอะ พักเรื่องพวกนี้ไว้ก่อน ไม่ว่ายังไงพวกเราวันนี้ก็จะต้องไปจากที่นี่ ไป พวกเขาหมายถึงจะไปจากสุเมรุเหรอ พวกเราไม่มีคนช่วยแล้ว และแผนนั้นจะสำเร็จได้เหรอ ถ้าเบื้องบนรู้เข้าแล้วก็ อย่าเพิ่งสนอะไรเยอะแยะเลยนะ เธอยังทนมาไม่พออีกหรือไง ต้องคอยหวาดกลัวและถูกคนจับจ้องตลอดอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ถ้าอยากหนีออกจากฟาตุย วันนี้คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ฉัน ฉันรู้ แต่ว่า สองคนนี้อยากจะหนีออกจากฟาตุยเหรอได้ไม่ผิดใช่ไหม อืม ล่อไปเสือกหน่อยว่ะ อืม แต่ว่าก็ต้องระวังอยู่ดีนะ ยังไงพวกเขาก็คือฟาตุยเลยนะ อืม ขอเสือกหน่อยครับ เสือกหน่อยครับ อ่า <laughs> ในที่สุดก็มีคนมาแล้ว อ่ะ รู้ด้วยเหรอว่ากูอยู่อ่ะ เธอแอบฟังอยู่ตั้งนานน่ะ แต่ว่าไม่ขยับตัวเลย เมื่อกี้มีลมพัดมา พุ่มไม้ที่เธอซ่อนอยู่ก็ขยับไปมา ต่างจากพุ่มไม้ที่อยู่ข้างๆ ฉันสังเกตเห็นน่ะ โอ้ย สมกับที่เป็นฟาตุยเลยแฮะ เดี๋ยวนะว่าแต่ฟาตุยตัวอื่นไม่เห็นจะเก่งอย่างนี้เลยอ่ะ ผมทอง แถมยังมีเซรีประหลาดอยู่ข้างๆด้วย ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นนักเดินทางที่พูดถึงในรายงานนะ อืม ใช่แล้วกูเอง ในเมื่อเธอมาที่นี่แล้ว งั้นก็แปลว่าเธอเห็นของที่อยู่ในกล่องแล้วสินะ คิดไม่ถึงเลยจริงๆว่า อุบายเล็กๆน้อยๆของอเล็กซานดราจะใช้การได้จริงๆ อ๋อ แสดงว่าที่พูดตะกี้คือตั้งใจให้กูได้ยินสินะ ก็อย่างที่เธอได้ยินมา ฉันกับอเล็กซานดรา เราทั้งคู่อยากจะหนีออกจากฟาตุย อย่ามองฉันแบบนั้นนะ เราทั้งคู่ไม่ใช่ผู้นำระดับสูงที่มีอำนาจ แล้วก็ไม่ใช่นักรบที่ประจำการอยู่แนวหน้าด้วย อย่างเก่งก็เป็นแค่ตะปูตัวหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้เพื่อรอใช้งานเท่านั้น คนอย่างพวกเราน่ะมีอีกเยอะแยะ แต่ส่วนใหญ่พวกเขารอแล้วรอเล่าก็ไม่ได้รับคำสั่งอะไรเลย ได้แต่เป็นฟาตุยที่ใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการถูกจับจ้องไปอย่างนี้ พวกเราไม่อยากเป็นแบบนี้ แทนที่จะใช้ชีวิตไปวันๆอยู่ที่นี่ เรายอมสู้สักตั้ง แล้วก็หนีไปให้พ้นจากฟาตุยจะดีสักกว่า แต่การจะหนีออกจากฟาตุยมันไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเหมือนกับเดินเข้ามอดอถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เข้า พวกเราคงจบไม่สวยแน่ๆ เราก็เลยทำแผนแกล้งตายขึ้นมา โดยหวังว่าจะหนีรอดไปได้ แต่การตายของพวกเราต้องการคนที่พูดและน่าเชื่อถือพอที่จะเป็นพยานให้พวกเราได้ นักเดินทาง เธอมีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ฟาตุยอย่างยิ่ง อีกอย่าง ที่ <laughs> เธอเองก็มีเรื่องกับฟาตุยด้วย ไม่มีอะไรจะเหมาะสมไปกว่าการที่ให้เธอเป็นพยานการตายของฟาตุยทั้งสองคนนี้อีกแล้ว โอ้ แสดงว่ามึงมั่นใจว่ากูจะมาเจอกับหีบสมบัติใบนั้นแล้วก็ตรงมาที่นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ หัวแหลมดีนี่หว่า ทำตัวเป็นของเบ้งไม่ได้ แล้วถ้าเกิดกูไม่มา งั้นพวกเราก็จะกลับไป แผนการจะไม่ดำเนินต่อจนกว่าเธอจะมาไง พวกเราเตรียมการไว้ตั้งนานแล้ว รออีกหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไรหรอก แหมมึงก็รอจนกู สามจุดห้า เลย <laughs> ไอ้เหี้ยพูดก็พูดเถอะ คือบอกว่ารอนี่คือมึงก็รอนานอยู่นะ เป็น quest โลกตั้งแต่ patch สามจุดศูนย์ แต่คือกว่ากูจะมาเก็บหีบกว่ากูจะมาทำกว่าจะมาเจอมึงนี่ก็คือ สามจุดห้า จนจะจบ patch แล้วนะเนี่ย อันนี้คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ขึ้น สามจุดหก แล้วนะ <laughs> นักเดินทาง ตอนนี้พวกเราบอกทุกอย่างให้เธอฟังไปหมดแล้ว จะช่วยหรือไม่ช่วยก็อยู่ที่เธอตัดสินใจเลยแล้วกัน ถ้ามีน้ำใจก็ช่วยกันหน่อย ถ้าเธอยินดีช่วยเหลือ พวกเราก็จะจ่ายค่าตอบแทนก้อนโตให้เธอ แล้วมี Primogem ปะ เออปกติพวก quest สั้นๆมันไม่มีอ่ะคิดว่านะ ค่าตอบแทนพวกนี้เป็นเงินที่ เอ่อ พระพระศิวะ พระพระ พระศิวะ พระศิวะแล้วกันไอสัตว์เออกูอ่านชื่ออย่างนี้นะพระศิวะกับฉันได้มาจากการทำงานสุจริต เธอก็ไม่ต้องกังวลหรอกรับรองได้เลย ฉัน ฉันไปทำอาหารเย็นให้เด็กๆพวกนั้น ช่วยเย็บเสื้อผ้าให้พวกเขาเล่านิทานแล้วก็พาพวกเขาไปเที่ยว ส่วนพระศิวะก็ไปช่วยคนอื่นล่าสัตว์แล้วก็จัดการกับเหยื่อ พอพวกเราหนีไปจากฟาตุยแล้วก็กะว่าจะอาศัยทักษะพวกนี้ทำมาหากินแล้วก็ เอออเล็กซานดราเออพอได้แล้ว อ่ะเออเออเออก็ได้ เอาเป็นว่า เธอเลือกเลยนักเดินทาง ไอ้ช่วยมันก็คงช่วยได้แหละเพราะดูแล้วก็คงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรถึงแม้ว่า เอ่อจะเป็นฟาตุยแต่ก็นั่นแหละนิยามของเราก็คือการเป็นฟาตุยไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนเลว ว่าแต่ลองลองใจถามมันเล่นๆสิ ไม่คิดว่ากูจะเปลี่ยนใจมั้งเหรอ งั้นพวกเราจะพยายามต้านให้ถึงที่สุด และสุดท้ายเราก็จะยอมตาย ฟังดูเหมือนแผนเดิมของเราใช่ไหม อืม เหมือนอันนี้มันจะบังคับช่วยนะก็คือถ้าเกิด ย้อนกลับไปตอนไอ้คุณอัลฟอนโซของ quest อารานาราเราสามารถเลือกที่จะฆ่ามันตรงนั้นเลยหรือว่าเลือกที่จะปล่อยมันไปแล้วสุดท้ายมันก็ไปตายเองอยู่ดี อันนั้นคือเราเลือกได้ว่าจะฆ่าหรือไม่ฆ่าส่วนอะไรเนี้ยเหมือนมันบังคับให้เราลงมือช่วยเลยนะก็คือ choice บนก็คือช่วยไปเลย choice สองก็คือเหมือนถามลองใจเฉยๆว่าอ้าวถ้าเกิดเปลี่ยนใจทำไงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ช่วยอยู่ดี อืมก็ น่าจะเป็นตามสคริปต์ของ quest มัน หวังว่าค่าตอบแทนของพวกคุณจะสูงมากพอนะ อ๋อวางใจเถอะจำนวนมากพอแน่นอน แต่อาจจะไม่มี Primogem นะ งั้นพวกเราก็ตกลงตามนั้นเวลาไม่คอยท่างั้นตอนนี้พวกเราแยกย้ายกันไปเตรียมตัวเถอะอเล็กซานดรางั้นทางด้านนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะ นักเดินทางเชิญตามฉันมาเลย อืม เนื้อหา quest นี้น่าสนใจเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะไม่สั้นไม่ยาวมากแต่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่า เราได้เห็นมิติที่เกี่ยวกับฟาตุยมากขึ้นว่าหลายๆคนก็อยากที่จะออกจากองค์กรนี้เต็มแก่แล้วแล้วก็ไปทำมาหากินสุจริตอย่างอื่นแต่พวกเขายังมีจิตใจเมตตาน้องผู้หญิงที่ชื่ออเล็กซานดราก็รักเด็กด้วยเออรักเด็กไม่ใช่รัก
急がなくてもいいのよ。
อ่าตรงนี้แหละนักเดินทางแผนการง่ายมากเลยนะ เราสองคน <laughs> ฟาตุยชั่วร้ายสองคนมาทำเรื่องชั่วร้ายบางอย่างในป่าแห่งนี้ส่วนเธอก็ทำท่าไม่พอใจและพยายามหยุดพวกเราเพื่อรักษาความถูกต้องเอาไว้เหมือนทุกทีทำในสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อทำฉันกับอเล็กซานดราจะหนีไประหว่างการต่อสู้แต่จู่ๆก็มี monster กลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาและพวกเราก็ถูก monster พวกนั้นจัดการ และเธอก็ต้องล่าถอยไปเพราะมี monster มากเกินไป พอเธอพาคนมาฉันกับอเล็กซานดราก็หายไปแล้ว เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เธอคิดว่ายังไงบ้าง อืม เก่งนะเรา เอกการละคร ฉันพยายามอย่างมากเพื่อให้เรื่องราวฟังดูสมเหตุสมผลมากที่สุดและให้พวกเราแพ้แบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย ว่าแต่อเล็กซานดรา ทำไมยังไม่กลับมาอีกนะ แค่วางเหยื่อล่อ monster นี้หน่อยๆเองมันนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พี่อเล็กซานดราพี่อเล็กซานดรา อ่ะถ้าทางนั้นมีเสียงคนน่ะผมไม่รู้ผมพากย์เสียงเด็กก่อนแล้วกันอาจจะเป็นเด็กก็ได้ อ่ะแย่แล้วอเล็กซานดราเกิดเรื่องแล้ว อ่ะเฮ้เดี๋ยวก่อนกูจะไปไหนน่ะรีบตามไปสิ ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมไม่รู้อ่ะไม่ตามมันจะรู้เหรอ ถ้าดูจากบริบท ของใครก็ไม่รู้ที่เรียกแล้วใช้คำว่าพี่อ่ะคิดว่าเป็นเด็กอันนี้ไงเป็นเด็กจริงด้วย ไอ้ monster เยอะมากตอนนี้เวลาที่ monster พวกนี้จะปรากฏตัวออกมาเหรอ ฮะทำไมนิกะก็อยู่ที่นี่ด้วยล่ะ นั่นทางพวกเรามาขับไล่ monster พวกนี้ไปด้วยกันเถอะ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โหแล้วดูนั่งดูอเล็กซานดรานั่ง ดูท่านั่งเขาซะก่อนอ๋อแหม ชิลเลยนะเราอ่ะ คุณคุณดูท่านั่งเขาดิ ไอ้เหี้ย ไอ้มึงก็ชิลไว้ ชิลกันไว้เปล่าไอ้นั่นเหี้ยอะไรน่ะ อืมไม่ตายอีก ดูคุณคุณดูท่านั่งครับ นี่ฮะ แหม sexy lady นะเราอ่ะอ่ะอ่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อนิกะคือชื่อเด็ก แสดงว่าที่ร้องตะกี้นี้คือนิกะ น่าจะร้องเพราะว่าวางกับดักเรียกมอนมาแต่มอนมันไปตีเด็กเด็กก็เลยร้อง เออเข้าใจได้ไม่ยาก <laughs> ชอบท่านั่ง น้องจริงๆว่ะ ขอโทษนะ <coughs> พระศิวะ ไม่ต้องพูดแล้วฉันจะพันแผลให้เธอก่อน <laughs> เออขอโทษนะฮะ เออเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ หนูหนูมาเก็บเห็ดที่นี่อ่ะ <laughs> ก็ช่วงนี้ดูเหมือนพี่อเล็กซานดราจะเศร้ามากๆอ่ะก็เลย พวกเราก็เลยปรึกษากันว่าจะทำของอร่อยให้พี่อเล็กซานดรากินเพื่อเซอร์ไพรส์เขาอ่ะ เมื่อก่อนพี่อเล็กซานดราเคยพาพวกเรามาเก็บเห็ดอร่อยๆมากมายที่นี่หนูก็เลยอยากมาเก็บเองบ้าง แต่แต่ว่า พอเข้าไปในป่าหนูก็ดันหลงทาง แล้วก็ถูกรายล้อมไปด้วยเห็ดมากมายเลย เพื่อที่จะช่วยหนูอ่ะพี่อเล็กซานดรา พี่อเล็กซานดราก็เลย <coughs> ไม่ ไม่เป็นไรนิกะ พี่ไม่เป็นไรหรอก นั่งเซ็กซี่แป๊บนึงเดี๋ยวก็หาย เอ่อ นักเดินทาง ดูเหมือนจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ อเล็กซานดราได้รับบาดเจ็บสาหัส ฟาตุยคงสังเกตเห็นพวกเราออกจากเมืองไปโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว ตอนนี้ถ้าฉันกลับไปพร้อมกับเธอที่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ ก็กลัวแต่ว่าจะถูกจับตัวไปตรวจสอบ แล้วพวกคุณจะทำไงต่อ <laughs> ก็คงต้องซ้อนแผนแล้วล่ะ ตอนที่ฉันมาเมื่อกี้ ฉันเห็นทีมของกลุ่มเอเรไมต์กลุ่มหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้ นักเดินทาง เธอเอาตัวเจ้าเด็กคนนี้ออกไปจากป่าและนำตัวเขาไปให้คนในกลุ่มเอเรไมต์ก่อน เดี๋ยวฉันจะหนีออกไปกับอเล็กซานดรา อืม จำแผนที่เราคุยกันไว้ได้ไหม ดูเหมือนครั้งนี้พวกเราคงต้องทำละครให้เป็นจริงกันแล้วล่ะ คนของกลุ่มเอเรไมต์นั้นคงคิดว่า ฟาตุยชั่วร้ายอย่างเราสองคนกำลังวางแผนไม่ดีบางอย่างที่นี่แน่ และการช่วยชีวิตนิก้าเป็นเพียงการปกปิดเท่านั้น ส่วนพวกเราที่ถูกโจมตีโดยกลุ่ม monster นั่นก็คือสิ่งที่พวกเราควรได้รับ พี่อเล็กซานดรา หนูจะไม่ดื้ออีกแล้ว ดีที่ตอนนี้เจ้าตัวแสบเองก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจจะฟังสิ่งที่พวกเราพูดเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก แต่ว่า แต่พวกคุณไม่ได้ชั่วร้ายนี่นะ เชื่อฉันเถอะ ถ้าเทียบกับการเสียสละอย่างกล้าหาญของฟาตุยแล้วเนี่ย พวกเขายอมรับฟาตุยชั่วร้ายที่ได้รับผลกรรมจากการกระทำของตัวเองมากกว่านะ ยังจำตอนที่เธอแอบฟังฉันกับอเล็กซานดราคุยกันตอนแรกได้ไหม ถ้าพวกเราหนีรอดไปได้ ฉันทิ้งจดหมายไว้ที่นั่น อ๋อ ตั้งแต่แรกพวกคุณก็ พวกเรามีโอกาสแบบนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะงั้นจึงต้องระวังกันหน่อย แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ควรจะช่วยอเล็กซานดราเขาก่อนนะ ดูท่านั่งแล้วน่าจะค่อยไม่ค่อยโอเคอะไร ไม่เป็นไร นักเดินทาง ฉัน <coughs> ฉันยังไหวอยู่ ถ้าพลาดโอกาสนี้ไป และให้ฉันกลับไปเป็นฟาตุยอีก ฉันขอ <coughs> พี่อเล็กซานดราจะไปไหน พวกเรากลับกันเถอะ ทุกคนตามหาพี่อยู่นะ นิกะ ฟังนะ นักเดินทางคนนี้ จะพาเธอออกไป <coughs> พี่ จะขอพักที่นี่สักหน่อย ถ้าหายเหนื่อยแล้วก็จะกลับไปนะ แต่ แต่ว่า พี่เคยโกหกเราด้วยเหรอ <coughs> เป็นเด็กดีนะ เข้าใจไหม <laughs> ก็ได้ฮะพี่ นักเดินทาง รบกวนเธอด้วยนะ อืม เดี๋ยวฉันกลับมา งั้นก็รบกวนเธอด้วยนะนักเดินทาง อืม คือโอเคจริงใช่ป่ะโดนเห็ดตีอ่ะ น่าจะไม่ถึงตายไหม คือมอนมันก็มันก็เป็นแค่เห็ดอ่ะ คงไม่ตายหรอก มั้ง <coughs> ขอโทษนะพระศิวะ ฉันคงไม่เหมาะกับงานนี้จริงๆอ่ะ พูดน้อยๆหน่อยเถอะ หวังว่าเขาจะรอดนะ คู่นี้ถ้าตายก็คงน่าสงสารแย่ ดูแล้วก็ไม่น่าใช่คนเลวร้ายจริงด้วย จริงๆแต่แรกฟาตุยหลายๆคนที่เป็นระดับล่างๆที่เราเจอมา ก็ไม่ได้มีใครที่เลวร้ายนะ มันก็คือทหารใต้บังคับบัญชาที่ทำตามหน้าที่และคำสั่งเท่านั้น บางคนก็ไม่ได้มีทางเลือก ยิ่งไอ้พวกบ้านเด็กกำพร้าคุณเอ้ย แม่งไม่มีทางเลือกเลยอ่ะ โดนเก็บไปเลี้ยง ไม่คิดว่างานนี้จะใช้เวลานานขนาดนี้ เหนื่อยจริงๆเลย เอ้า ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่ะ นิกะ แล้วก็นักเดินทางเนี่ย พวกเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ คือว่าข้างหน้ามีคนถูกโจมตีอ่ะ พวกพวกเรากำลังรีบ คุณช่วยดูแลนิกะหน่อยนะ อ่ะอ่ะฮะ อะอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิ อ่ะ งง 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 คุยหน่อย หยุดร้องไห้ได้แล้วนะนิกะ ตกลงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ <laughs> พี่อเล็กซานดรา อเล็กซานดราเหรอ แล้วเข้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ เออนิกะ เธอลองเล่ารายละเอียดให้ฉันฟังหน่อย โอเค ปล่อยเขาคุยไป หวังว่ามันจะจบดีนะ quest นี้อยากให้จบดี
Yes.
เอาหายไปแล้ว ไปแล้วเหรอ อเล็กซานดราน่าจะอยู่แถวนี้แหละ พวกเขา เอ้า พวกเขาไปไหนแล้วอ่ะ เอ่อ อเล็กซานดรา พวกคุณอยู่ที่ไหน เออ ไม่ต้องตะโกนแล้ว คือตะโกนอีก monster ก็ได้แห่กันมาพอดี ฉันได้ยินที่นิกะพูดแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆ อเล็กซานดรากับพระศิวะจะเป็นฟาตุยอ่ะ ปกติตอนที่คุยกับพวกเขา ฉันยังคิดว่าพวกเขาเป็นคนดีซะอีก พี่อเล็กซานดราเป็นคนดีอ่ะ พี่พระศิวะดุมาก แต่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ โอ้ย แต่พวกเขาคือฟาตุยไง ใครจะไปรู้ว่าเขาทำตัวเป็นคนดี แล้วลับหลังคิดเรื่องชั่วๆอะไรหรือเปล่า เรื่องราวโด่งดังพวกนั้นของฟาตุยอ่ะ ฉันก็เคยได้ยินมาไม่น้อยเลยนะ ไม่แน่ พวกเขาอาจจะวางแผนร้ายอะไรสักอย่างที่นี่ บางทีการช่วยชีวิตนิกะอาจจะทำไปเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างก็ได้ พวกเขา ไม่ใช่คนเลวนะ ถ้างั้นก็ พูดยากแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาสองคนนี้ไม่เจอเลย พวกเขายังมีคนเจ็บด้วยอีกหนึ่งคน จากประสบการณ์ของฉันแล้ว น่าจะถูก monster เอ่อ พี่บาเรต ขอร้องละ ลองหาอีกหน่อยเถอะนะ เอ้ย มันดีมันต้องอ่านเบลัสดิไม่ใช่บาเลต ไอเชียกู กูเรียกเป็นชื่อตัวใน Final เจ็ดเลยเฮีย <laughs> บาเลต อ่าเบลัส เบลัส โอเค ชื่อเบลัส เอ่อ นิกะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันมาคนเดียวแล้วก็ รับรองว่า ฉันพาคนมาหาทั่วป่าไปแล้วล่ะ แต่นี่ฉันมาคนเดียวไง ตอนนี้น่ะ มีแค่ฉันคนเดียว อย่าว่าแต่ monster เลย ถ้ามีฟาตุยคนอื่นๆอีกแล้วก็ <coughs> เอาเป็นว่า นักเดินทาง พวกเรากลับไปที่เมืองกันก่อนดีกว่า ฉันจะรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้าใหญ่ พอเขาตัดสินใจได้แล้ว ฉันจะทำตามคำสั่งเลย เบรัสพานิกะจากไปแล้ว ปฏิกิริยาของเขาเหมือนที่พระศิวะพูดไว้ไม่มีผิดเลย แต่พวกเขา หนีไปได้สำเร็จแล้วจริงๆใช่ไหมอ่ะ ช่วยไม่ได้แล้วนะ พวกเรากลับกันเถอะ พระศิวะบอกว่าถ้าพวกเขาหนีไปได้ พวกเขาจะทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งไว้ตรงที่ที่พวกเขาเคยอยู่อ่ะ ถ้ามีเวลาแล้วก็พวกเราลองไปดูกันเถอะ No Primal Gem No Primal Gem แล้วที่ที่พี่แกเคยอยู่มันเดี๋ยวนะ แล้วความจำผมสั้นนี่ไงแป๊บนึง มันคือแถวเนี้ย อ๋ออ๋อ น่าจะเป็นลานแถวนั้นแหละ ใครเห็นกู ปล่อยไป ขี้เกียจทะเลาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องอ้อมมา วิ่งตามทางก่อน ง่ายกว่า เดี๋ยวไปเช็คตรงที่ที่เขาเคยอยู่กันดีกว่า ผมว่ารอดนะ น่าจะรอดแหละ
急がなくてもいいのよ。
เพราะผมจำได้ว่าผมเคยส่อง achievement ในเว็บทากะ จี จี อ่ะ ไอเว็บที่มันเอาไว้เช็คพวกชื่อ achievement เนี่ย แล้วมันมี achievement อันนึงอ่ะ บอกว่าให้เราเก็บจดหมายของอเล็กซานดรา เออ ก็คือเขาบอกว่าเก็บจดหมาย keyword คือจดหมาย keyword อีกอย่างก็คือ เป็นชื่อ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าอเล็กซานดรา เพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะรอด โอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเรา warp มาตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เดิน ตรงมาแถวเนี้ย ตรงแม่น้ำ แถวนี้แหละมั้ง ใช่วะ จำได้ว่าเราเดินข้ามน้ำไป ตรงที่ที่พวกเขาเคยอยู่ก็คือตรงเนี้ย อ่า ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะ ที่ที่พวกเขาเคยอยู่หรือว่าหมายถึงในเมือง ในเมืองเหรอ หมายถึงที่ที่เราเก็บหีบใบนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ที่ที่เราเจอกับสองคนนั้นครั้งแรกตรงนี้ก็ต้องเป็นที่ที่เราเก็บหีบตรงนั้นแล้วล่ะ เออ เป็นไปได้เป็นไปได้ เพราะว่าเนี่ย quest มันหายไปแล้ว แสดงว่า quest จบแล้ว แต่ว่าเหลือแค่ว่าเราต้องไปตามหาจดหมายฉบับนั้นให้เจอ ถ้าพูดถึงจุดที่เราเก็บหีบแล้วเกิด quest ขึ้นมาก็คือตรงนี้ ซึ่งพอวิ่งมาถึงนี่ก็ดูเหมือนว่า จะมีอะไรบางอย่างแปะอยู่ แต่มันดูเหมือนประกาศมากกว่าจดหมายนะ เขาบอกว่าเขาจะทิ้งจดหมายไว้ แต่ว่านั่นดูยังไงมันก็ มันก็คือประกาศไม่ใช่หรอวะ อืม ดูดูเอล ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน ตกใจ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวปีนขึ้นหลังคาเช็คดูก่อนแล้วกัน แต่ผมว่าบนหลังคาไม่น่ามีอะไร ปีนยากเลยนะประเด็น อ่ะ ไม่น่าจะทิ้งไว้บนหลังคาหรอก น่าจะเป็นไอ้แวบๆนั่นแหละ อ่า ใช่ นี่คือจุดเดิมที่เราเคยเก็บ นี่ใช่ไหม อ่ะ วันออกเดินทาง ดูสิ มีจดหมายตรงนี้อ่ะ รีบแกะดูเร็ว สินค้าใหม่ครึ่งคลัง อะไรอ่ะ ขอบคุณนะน่าเดินทาง พวกจดหมายเขียนไว้แค่นี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะไปกันแล้วมั้ง แต่เรือเก่าๆพวกเขาจะแล่นไปได้ถึงไหนกันนะ อืม แสดงว่าเราได้ achievement จริงด้วยเนาะ จากการทำ quest นี้แล้วมาเก็บจดหมาย เอ่อ achievement ชื่อว่าวันออกเดินทาง นี่ไงเห็นปะได้รับจดหมายของอเล็กซานดรา เออ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไหนอ่านจดหมายของเขาหน่อยสิ อยู่ปะ มีให้อ่านไหม กระดาษโน้ตที่ไม่ได้ลงนาม ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทิ้งเอาไว้ สินค้าใหม่ครึ่งคลัง เรือเก่าออกจากท่า ขอบคุณนะนักเดินทาง อ๋อ ก็คือเกาะเรือสินค้าไปเหรอ เขียนไว้แค่นี้ ตามที่มอนมันบอกเลย คือเขียนสั้นมากๆ แทบจับใจความอะไรไม่ได้เลย แสดงว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องสินะ เพราะว่าถ้าเกิดเขียนบรรยายยาวๆว่า ฉันกับอเล็กซานดรา บลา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  ลงเรือลำนี้หลบหนีสำเร็จ อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเขียนเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ แล้วถ้าเกิดคนอื่นที่ไม่ใช่เรามาเห็นจดหมายโน้ตอันนี้ขึ้นมา มันจะยุ่งเอา เพราะงั้นก็เลยเขียนไว้แค่นี้ อ๋อ ซึ่งถ้าเป็นเราก็คือเราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เขาหนีไปได้แล้ว เออ เออ เข้าใจคิดเว้ย โอเค แสดงว่ารอด โอเค ถือว่าจบดีแล้ว อ่ะ ถ้างั้นก็ เอ่อ สำหรับ quest โลก เอ้ย ไม่สิ ไม่ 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 มัน มันลาตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปเช็คชื่อ quest เออ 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 ลืม ลืม อ่ะ จดหมายแล้วนึกว่าจบ เปล่า เปล่า เลยไม่จบ quest โลก เวลาเราอัดคลิปน่ะ ตามธรรมเนียมแล้ว มันจะยังไม่จบดี ตราบใดที่เรายังไม่ได้เช็คชื่อ quest กับคุณ เอฟ เอ็น ดี หน้าเก่าเจ้าเดิมที่เราคุ้นเคย ส่วนของเมืองเก่าๆผมลืมไปแล้วว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง พี่แว่นอินาซึมะ จำชื่อ เอ็น พี ซี พวกนี้ไม่ค่อยได้นะที่เห็นหน้าบ่อย ขึ้นเมืองใหม่ก็ลืมคนเก่าหมด อ่ะคุณ เอฟ เอ ดี ครับสวัสดีครับ เช็คชื่อ quest ครับผม และแล้วก็จบไปหนึ่ง quest สำหรับ quest โลก ประจำ patch สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็น quest ย่อย และไม่มีรางวัลตอบแทนเป็น Primogem แต่ก็อย่างน้อยก็มีโมรากับ Hero Wish ให้ ก็พอทำเนาเมื่อเทียบกับความยาว quest ที่ไม่ได้ยาวอะไรมาก และถ้าใครที่เป็นคนกด skip มันก็จะเล่นแป๊บเดียวประมาณ สิบ นาทีก็จบแล้ว ชื่อ quest ว่าราคาที่ต้องจ่ายนั่นเอง ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด สิบ quest ด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยไปเล่นทีละ quest ทีละ quest เอ่อรู้สึกว่าจะทำได้แค่แปด เพราะว่าไอ้ทีมสุดยอดนักเอ่อนักชิมกับบทสรรเสริญของกาเซียเนี่ยสองอันเนี้ยมันต้องไปทำ quest รายวันก่อน ไม่งั้นมันไม่เกิด quest มันจะไม่ spawn ส่วนแปดอันที่เหลือเนี่ยรู้สึกว่าจะทำได้เลย อืม คิดว่าทำได้เลย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันว่า เราสามารถรับ quest ไหนจากใครที่ไหนได้บ้าง แต่สำหรับ quest นี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจเพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตาม หากว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใน quest โลกถัดไปที่ผมดองไว้ของ สามจุดศูนย์ ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในแปด quest นั้น และเอ่อส่วนตัวคิดว่าจะทำ quest นี้ก่อนเพราะว่ามันคาอยู่ใน list พอดี ไม่อยากให้มันรกตาไปมากกว่านี้ ชื่อ quest ว่าสัตว์ยังรู้พลาดนั่นเองครับ